สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋อีกแล้วพี่น้องจ๋า เอาวันนี้ฉายเดี่ยวอีกแล้ว พ่อบ้านข่อยปุ๊บปุ๊บโผล่พี่น้องจ๋า วันนี้สาวโอ๋ได้ตำปลาหมึกพี่น้องจ๋า บักสางโตอีกเอก เอกเอกเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ว้าด เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ ใส่ข้าวปุ้นมาหน่อยนึงพี่น้องจ๋า มา มา สาวโอ๋ บ่ไรอย่าห่าง ยำ อุ้ย มื้อนี้ผักอลังการพี่น้อง มีฮอดต้นกล้วย <laughs> จะเอามาลองซิมเบิ่งพี่น้องจ๋า ต้นอ่อนๆ มัน แล้วก็อันนี้ข้อยก็นำเสนอพี่น้องเอ้ย อะไรนะ ยอดบักพร้าวอ่อนบ่พี่น้องจ๋า หน่อมันยอดมันนั่นแหละพี่น้อง เอิ้นอิหยังเขาก็ลืมชื่อแล้ว แต่หันเป็นตาแซ่บตาแซ่บ มา มาพี่น้องมา เดี๋ยวเราก็ซิมกัน ให้ข้อยกลืนกันเด้อ มันๆ พี่น้องเอ๋ย มันๆ บ่ขมบ่ฝาดบ่เฟียนบ่หยัง มันๆ แซ่บดีจ้ะ อร่อยมาก แบบ จะเอาตัวใดดี มันจะตัวใหญ่ๆ หาน้ำตำบักหุ่ง มาจ้ะ เฮ้ย ไข่พอไหมเนย ไข่ปลาหมึก <laughs> ปากคำๆ งามงาม ผักบุ้งนาพี่น้องเอ้ย หน่อยอ่อนๆ เลอะข้าง ลองเบิ่งพี่น้อง ต้นกล้วย หน่อกล้วย นี่ก็ข้าวปุ้นมานะ มาจ้ะ แปลกไปอีกแบบเลยพี่น้อง ได้อยู่ มองอันนี้อ่อนๆ มันแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ออกขมนิดๆ ออกขมนิดๆ พี่น้อง สิว่าบ่มีรสชาติเลยก็บ่แม่น เวลากลืนลงไปจะออกขมหน่อยๆ พันใส่กับข้าวปุ้นมาเนี่ย ใบโปะ ใบโปะก็งามงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งใบมันเนี่ย ใบใหญ่ใหญ่ ใส่กะหล่ำผักก้อยไปได้สิแซ่บ สูตรเก่าสูตรเดิมพี่น้องจ๋า <laughs> เตยน้ำยังแซ่บ มา ใหญ่แฮง หัวปีพันปี จนดำเบิดละพี่น้องเอ้ย เอาไปโดนหลาย กรอบกรอบ ฝาด อันนี้ของแท้ แซ่บแซ่บพี่น้อง กรอบพวย หยำง่าย มัน กรอบแฮง ตัวเดียวอิ่ม ตัวใหญ่แฮง หอมแขกสาวโอ๋สิกินแบบบ่เผ็ดพี่น้อง กินแบบไม่เผ็ด สิกินมันคิดว่าเป็นดอกแอปเปิลพี่น้อง อร่อยมากเลยค่ะ พอ ต้องยกนิ้วให้เลยพี่น้องเลย ขึ้นหัวดังดีครับ โล่งเลยจมูก อันนี้แซ่บแฮง ยอดมะพร้าว โตเดียวอิ่มพี่น้องจ๋า มา ยำ